นี่เป็นตำแซลมอนครั้งแรกในรอบปีนะครับพี่น้อง มาปีนี้ก็กินนี่แหละครับครั้งแรกนะครับ บอกได้เลยว่าแซ่บอีหลีครับพี่น้อง ตำซั่วแซลมอนนี่ครับ ส่วนวิธีการล้างแซลมอนให้สดและเด้งดึงอยู่ตลอดนะ ผมลงคลิปไปแล้วนะครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็ลองเข้าไปเบิ่งก็ได้ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนครับ มาวันนี้มาตำแซลมอนกินครับ มื้อนี้พี่น้องเอ้ยก็มีแขกรับเชิญครับมาตำแซลมอนให้กินนะครับ บอกว่าเดี๋ยวโชว์เองตำเอง คอยดูว่ารสชาติจะอร่อยขนาดไหน พูดแล้ว อ่ะ บ่ขัดครับผม ให้โชว์ฝีมือเลยครับ ก่อนอื่นก็เทียมพริกนะครับ เพราะว่าพริกแห้ง พริกแดง พริกนี่เราใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็พ่อใหญ่ชู น้ำตาลมะพร้าวครับ ใส่ลงไปนะครับ ตามด้วยปลาร้านะครับพี่น้อง คอยเบิ่งครับว่ารสชาติสิแซ่บบ่ <laughs> แต่เพิ่นการันตีได้ว่าแซ่บมากว่าซั่นครับ แล้วตามด้วยน้ำมะขามเปียกครับ ใส่ลงไปเลยครับพี่น้อง บ่มีสูตรสำเร็จ บ่มีสูตรตายตัวนะ สูตรไผสูตรมันนะครับ ใส่ลงไปเลย ปรุงตามใจชอบเลยครับ ส่วนนี้ก็ใส่เครื่องเน้นๆแล้วพี่น้อง เอ้า บักเขือก็จักสามสี่หน่วยพุ้นละครับ มะเขือเทศบ้านเฮานี่นะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ฝานจั่วๆลงไป ตามด้วยบักกอกนะครับ บักกอกนี่แช่แข็งไว้ เอามาละลายน้ำนะครับ สามารถเก็บได้ข้ามปีเลยครับพี่น้อง ใส่บักกอกลงไปแล้วก็ตามด้วยมะนาวครับพี่น้อง นี่ลงไปเลยสองเปียงนะครับ ส้มปิลิตแล้วนะครับ เพราะว่ารสชาติแขกรับเชิญเพิ่นมักส้มว่าซั่น <laughs> มักเปรี้ยวว่าซั่น พอปรุงรสแซ่บแล้วก็ตามด้วยแซลมอนครับ นี่ครับ หั่นเป็นพอดีคำนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ แพ็คหนึ่งเด้พี่น้อง พี่น้องทายเบิ่งราคาเท่าใดนะครับ แล้วก็ตามด้วยขนมจีนนะครับ ข้าวปุ้นนะครับ จักสี่ติ้วนะครับ ครกก็ใหญ่ๆดอกพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดสิคนได้บาด <laughs> แล้วก็ตามด้วยผักหอมเปรย์หรือผักชีฝรั่งนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันครับพี่น้อง หลังจากคนโคเล่โคเล่เข้ากันแล้วครับพี่น้อง ตักโชว์ให้เบิ่งกันนะ น่ากินบ่ครับ ถือว่าสำเร็จครับเมนูนี้ครับ รสชาติจะออกมาเป็นแบบใดผมบอกได้เลยว่า หอมห่วยๆแล้วครับตอนนี้นะครับ โอ้ย น่ากินมากๆเลยครับพี่น้อง แซลมอนบ่มีกลิ่นคาวเลยนะครับ พี่น้องผู้ใดอยากรู้เทคนิคก็เข้าไปเบิ่งในคลิปเรียวก็ได้นะครับ ลงไว้เรียบร้อยแล้วครับ เทคนิคการล้างแซลมอนให้เด้งดึงและไม่มีกลิ่นคาว อ้าว สำเร็จแล้วก็เสิร์ฟเลยครับพี่น้อง ใส่ถาดใหญ่ๆเลยล่ะครับ โอ้ย หอมห่วยๆเลยครับตอนนี้ ผู้ใดมักก็ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งนะครับ สำหรับเมนูนี้ครับ บอกได้เลยว่าอร่อยมากๆครับพี่น้อง มา สำหรับคลิปนี้ผู้ใดมักก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปแหน่เด้อครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม